สวัสดีครับ วันนี้พบเกมบลีชผมครับ Mr.K ก็วันนี้ครับเราจะมากลับมาเปิดกาชาของเกมบลีชกันอีกครั้งเนาะก็วันนี้อยู่กับ ไอ ดี ใหม่นะครับของเซิร์ฟเวอร์เอเชีย เป็น ไอ ดี ใหม่นะครับที่มีคนให้ผมมาเนาะขอบคุณมากๆนะครับ เพราะ ไอ ดี เก่าผมนั้นมันโคตรเกลือเลยครับแล้วผมก็เลิกเล่นเกมนี้ไปประมาณเกือบจะปีหนึ่งนะ ทำให้ตัวใหม่ผมไม่มีเลยเนาะทำให้รู้สึกว่าอ่าไม่อยากเล่นแล้ว แต่พอมีคนให้ ไอ ดี มาความอยากเล่นความว้าวของตัวละครใหม่ๆเนี่ยมันก็กลับมาอีกครั้ง ทำให้ผมรู้สึกว่าอ่าจากนี้ไปอาจจะมีคลิปเกมบลีชเนี่ยมากขึ้นกว่าเดิมนะครับก็จะกลับมาทำ มากขึ้นกว่าเดิมนะ นี่ครับตัวใหม่มันมีเยอะไงผมเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้มันโคตรว้าวเลยฮะแล้วก็ การกลับมาครั้งนี้ผมต้องปรับตัวเองเยอะเลยนะ เพราะ skill ของสมัยเนี้ยมันเรียกว่าเวอร์วังอลังการกว่าเมื่อปีก่อนมากๆอ่า skill บางอย่างที่บางคนเห็นแล้วรู้สึกว่ามันก็ธรรมดาแต่ผมเองที่กลับมาเล่นใหม่รู้สึกว่ามันโคตรว้าวมากๆเลยนะ อ่าวันนี้ครับผมจะเปิดกาชาของตัวใหม่สิ้นเดือนสามตัวนี้ครับ งินอาลูเคียแล้วก็อิคาคุสามตัวนี้เนาะ ก็เป็นตัวละครของเทศกาลนะครับ skill เนี่ยเห็นแล้วรู้สึกว่าโอ้โหสมัยนี้มันขนาดนี้เลยเหรอเนี่ย <laughs> มันต่างจากในปีก่อนที่ผมเล่นแบบมากๆเลยนะจากที่เป็นตัวละครธรรมดาของเทศกาลเนี่ยพอดู skill ปุ๊บโอ้โหมันโคตรเวอร์วังอลังการเลยนะครับ งินก็เป็นสายตี skill เนาะแบบตีระยะใกล้นะครับแล้วก็สังหารยมทูตแรงขึ้น ลิงลด cooldown ของ skill ลง สิบสองเปอร์เซ็นต์ passive กระโดดหลบได้สองครั้งแล้วก็สามารถโจมตีพวกที่มีการหลบหลีกโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ ทุกสายเลยอันนี้ว้าวมากๆคือสมัยก่อนมันยังไม่มีไง ทุกสายเลย ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะครับ แล้วก็ถ้าหากเลือดเต็มจะลด cooldown อีก หกเปอร์เซ็นต์ skill อาร์ บี ก็จะมีเลือดเต็มเพิ่มโจมตีทั้งหมด ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ แล้วก็การสถานะทั้งหมด ร้อยเปอร์เซ็นต์ เลือดเต็มเพิ่มโจมตีของ skill อีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่า ถ้าหากเลือดเต็ม max ปุ๊บเพิ่มโจมตีไปเลยถึง หกสิบเปอร์เซ็นต์ ถ้าหากเลือดไม่เต็มก็โจมตีหายไปเลย หกสิบเปอร์เซ็นต์ เนาะ อ่าเพิ่มระยะของ skill ยี่สิบเปอร์เซ็นต์ hit ของ skill สองฮิตสถานะติดนานขึ้น ห้า วิสีแดงโดนโจมตีไปติดสถานะได้ง่ายขึ้น ติดอ่อนแรงโจมตีแรงขึ้นอีก สี่สิบเปอร์เซ็นต์ เพิ่มอ่า barrier อีกบวกสองจากสาม turn เอ้ยจากสามอัน กลายเป็นห้าอันนะครับแล้วก็โจมตีพวกที่มีเกราะสีฟ้าทะลุได้ด้วยโจมตีพวกอยู่ใต้ดินโดน ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะ คือแค่เนี้ยผมก็รู้สึกว่ามันโคตรว้าวแล้ว คือไม่รู้ว่าตัวละครก่อนหน้าเนี้ยมันว้าวอย่างนี้หรือเปล่านะแต่ตัวเนี้ย มันว้าวมากกับผมเองนะที่เพิ่งกลับมาเล่นเนี่ย คือมันเวอร์วังมากเลยนะ เอ่อหลายคนอาจจะอ่าน skill รู้สึกว่ามันก็ธรรมดาแหละแต่ผมคิดว่ามันไม่ธรรมดากับคนที่ อ่าน skill ตัวล่าสุดอะคือเมื่อปีก่อนและมาอ่าน skill ตัวเนี้ยอีกตัวหนึ่งก็เลยรู้สึกว่ามันว้าวกับปีก่อนมากๆเลยนะ ตัวสองก็เป็นลูเคียจังสวยงามเหมือนเดิมนะลูเคียจังของอาซีรีส์ของลมนะ สวยงามมากครับลูเคียจัง คุจิกิลูเคียจังเป็นสายของตี skill แบบระยะไกลเนาะ อ่าลิงลด cooldown แล้วก็สังหารอารังคาแรงขึ้นนะครับ สวยงามมากเลย passive ก็คือกระโดดหลบหนึ่งครั้งฮิวหมู่ได้กันน้ำแข็งได้ อาอาบีเพิ่มโจมตีของ skill ให้กับตัวละครสีแดง ทั้งทีมเลยที่โจมตีแบบระยะไกล อืมใช่ไหมเลนไก่ อ่าแล้วก็ลด cooldown อ่าเลือดเต็มโจมตีทั้งหมดเพิ่มขึ้นยี่สิบแล้วก็ Rampage ไอ้ Rampage นี่แหละคืออันใหม่ที่ผมเพิ่งเคยเห็น ผมไปหาข้อมูลมาเขาบอกว่า Rampage ก็คือสามารถ อ่าถ้าหากฆ่าศัตรูได้ก็จะเพิ่มโจมตีเพิ่มขึ้นไป สองเปอร์เซ็นต์ ทุกครั้ง หนึ่งตัว สองเปอร์เซ็นต์ สูงสุดคือ ร้อยเปอร์เซ็นต์ อันนี้เพิ่งหาข้อมูลมานะ Rampage อ่า skill อาบิกใหม่ ที่มึงเคยเห็นนะครับกับผมเองนะ เพิ่มระยะเพิ่มขึ้นยี่สิบฮิตเพิ่มขึ้นสองสถานะนานขึ้นห้าแล้วก็สีเขียวโดนโจมตีสถานะติดง่ายขึ้น ศัตรูติดน้ำแข็งโดนโจมตีแรงขึ้น สี่สิบเปอร์เซ็นต์ ตีทะลุเกราะสีแดงฮิวแรงขึ้นแล้วก็โอ้โหตัวโคตรเล็กเลย พลังกดดันวิญญาณเพิ่มเป็นระยะเวลาหนึ่งเมื่อศัตรูติดผิดปกติ เพิ่มขึ้น แปดสิบเปอร์เซ็นต์ ก็คือว่าเอ่อค่า เอส พี เพิ่มขึ้นถ้าหากศัตรูติดน้ำแข็ง แปดสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ คือแม่งเขียนโคตรตัวเล็กเลย ลูเกียจังครับเออ skill ว้าวดีมากเลยครับ สุดท้ายก็จะเป็นอิคาคุตัวนี้ผมรู้สึกผมไม่ชอบเลยอะคือแบบ สตามะตัวเนี้ย <laughs> คืออ่าขนฟู่มันอะอลังการนะตรงคอเสื้อมันเนี่ย แต่หัวพี่แกเหม่งเกิน ก็เลยรู้สึกว่ามันอ่าชุดอะเต็มแต่หัวโล่งไปหน่อย อิคาคุนะครับ อิคาคุเป็นสายตี skill เหรอโจมตีคนแรงขึ้นนะครับแล้วก็ลิงก์ ลิงก์นี้ผมเพิ่งเคยเห็นก็คือจะเป็นการเพิ่มโจมตีศัตรูที่ไม่ติดสถานะ แรงขึ้น สามสิบเปอร์เซ็นต์ เออฮะเพิ่งเคยเห็นนะอันนี้ก็ว้าวกับผมเองนะโคตรว้าวเลยก็คือว่า skill ของไอ้เจ้าโลนซ่าตัวนี้ไม่มีการติดสถานะเนาะก็โจมตีแรงขึ้นไป สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ passive กระโดดหลบเพิ่มขึ้นหนึ่งครั้งระยะกว้างขึ้นด้วยแล้วก็หลบหลีกคนเพิ่มขึ้น ห้าสิบเปอร์เซ็นต์ อาบีโจมตี skill แรงขึ้นหกสิบไม้ตายหกสิบลด cooldown สิบสองเปอร์เซ็นต์ แล้วก็ drop นี่แหละอันนี้คือผมต้องไปนั่งดูเลยว่ามันคืออะไร จำนวนยาเสริมลิงก์ขั้นยอดธาตุจิต <laughs> มันคือน้ำหอมและคือแบบโอ้ยผมต้องเปลี่ยนภาษาเป็นอังกฤษแน่นอนผมอ่านไทยแล้วรู้สึกว่างงมากๆเลยนะ ยาเสริมจิตยาเสริมพลังลิงก์จิตโอ้กูจะบ้าตายกับภาษาไทย ก็คือเป็นลิงก์อ่าน้ำหอมใหญ่น้ำหอมเล็กเพิ่มขึ้นห้าขวดสีม่วงเนาะ ใช่ไหมสีม่วงอ่ะสีม่วงครับ แล้วก็จะเพิ่ม drop หยดน้ำด้วยอ่าสีม่วงเพิ่มขึ้นอีก สามสิบเปอร์เซ็นต์ นะครับ เพิ่มระยะของ skill เพิ่มฮิตของ skill แล้วก็อ่า ยกเลิกการ์ดได้ด้วยแล้วก็โจมตีพวกอ่าที่อยู่ใต้ดินและพวกที่มีเกราะ Iron Skin นะครับ อ่าเกราะที่จ้องที่ต้องโจมตีสถานะถึงตีเข้าอ่ะตีทะลุไปครับ Iron Skin นะครับ ก็ประตูคอนสายฟาร์มชั้นยอดเลยนะทั้งน้ำหอมเล็กน้ำหอมใหญ่ทั้งหยดน้ำเออน่าได้มากๆเลยนะถึงอ่าผมรู้สึกไม่ชอบ เสื้อผ้าแกก็เหอะแต่ ด้านในการเล่นเนี่ยโอ้โหโคตรแจ่มโคตรดีสายฟาร์มสุดยอดเนาะ ในมุมมองของผมเองที่เป็นผู้เล่นใหม่ก็ว่าได้ผมคิดว่าอิกาคุเนี่ยควรมี ควรมีมากๆเพราะมันคือสายฟาร์มเนาะมีไว้เนี่ยฟาร์มของสบายนะครับ มาเปิดกาชากันอย่างแรกขอเปิดตั๋วสักนิดหน่อยก่อนแล้วกันนะเป็นการเบิกฤกษ์นะครับ มาเลยมาทีละร้อยใบสักสองทีก็พอมา มา เบิกฤกษ์ด้วยตั๋วฟรีครับไม่ได้หวังหรอกแต่ขอเบิกฤกษ์ก่อน ตั๋วฟรีไอ้ตั๋วเทาเนี่ยเปิดไปเถอะพันใบออกสักตัวหนึ่งก็บุญแล้วอะ ออกยากเหลือเกินตั๋วเทา และดันใช้ชื่อว่ากาชาตั๋วกาชาพรีเมียมนะ มันพรีเมียมตรงไหนเนี่ย พรีเมียมสามดาวดิโอเคมาพอแล้วมาต่อไปคือการเปิดกาชาของจริงนะวันนี้เปิดกันห้าครั้งนะครับกาชาของตัวใหม่สิ้นเดือน มา รุ้งมาเอ้ยดูก่อนอ่าหลังกาชามีอะไรอ่าลืมดู หลังกาชาของตู้นี้มี อ่าตัวแรกผมจำชื่อไม่ได้อะยูมิจิกะใช่ไหม ไม่ได้เรียกชื่อนานแล้วยูมิจิกะซันซันฮาริเบล อูคิโอล่ากิมชอแล้วก็ลูเคียจังของปีใหม่อันนี้โคตรเก่านะลูเคียจังตัวเนี้ยอยากได้สามตัวหน้าตู้แล้วก็เป็นยูมิจิกะแล้วก็สันสัน ห้าตัวเนี้ยมา รุ่งมารุ่งมาทุกคนใหม่อิคาคุลูเคียงินมารุงมา <laughs> รุงมารุงรุงรุง yes ตัวใหม่หน้าตู้จงมา อิคาคุ โอคิโอล่าครับจำไม่ได้ว่าไอดีนี้มีหรือยังนะแถมมา รุกเองมาแถมมารุงมา รุงมาอีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่งแถมมา ช่องแถมมา skip แล้วกันนะ ได้เป็นโอคิโอท่ากับหมียังวะ มีแล้ว มีแล้ว อ่ะขอตัวใหม่ได้ไหม มาตัวนาตุ อิคาคุงินลูเกียจังรุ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 งมารุง ตัวนานไหมแน่นอน รุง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 ไปเสร็จ อืมโหลดนาน อันนี้โหลดนานเพราะเน็ตช้าแน่นอน ไม่ใช่โหลดนานเพราะตัวใหม่อืมโอเค อิคาคุอยากได้นะเอามาฟาร์มของฟาร์มน้ำหอมฟาร์มหยดน้ำแม่งโคตรเจ๋งเลยอะใส่ฟาร์มตัวเนี้ย ปาเลมาตัวใหม่หน้าตู้หน้าตู้หน้าตู้ตัวใหม่มารุ้ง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  ไปเสร็จ เจ็บจี๊ด เจ็บจี๊ด อีกสองครั้งนะครับก็จะจบคลิปแล้ว นะตัวใหม่นะ อิคาคุงินลูเคียจังอะนะลูเคียจังคนสวย มา ลูเคียจัง ลงมาลูเคียจังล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 ูเคียจัง ไม่ใช่ ว่าและเพราะถ้าตัวใหม่อ่ะคำพูดมันจะเป็น อ่าภาษาอังกฤษ แถมมานะ อีกตัวหนึ่งอีกตัวหนึ่ง อีกตัวหนึ่ง แถมมา แถมนะ อีกตัวนะ skip แล้วกัน แนวโอ้ตัวใหม่เหรอโอ้โอเคโอเคโอเคคุ้มอยู่ตัวใหม่แถมไม่ใช่ตัวละครในตู้นี่มันคือหลุด rate ไอ้นี่มันตัวเก่าตัวใหม่วะมอ่าหมายถึงว่าตัวเก่าเมื่อสามสิบปีก่อนหรือตัวใหม่สองสามปีนี้ ไม่รู้ว่าช่างมันเถอะ สุดท้ายครับครั้งนี้การันตีแน่นอนนะครับรุงแน่นอนนะแต่ผมขอนะหน้าตัวใหม่ หน้าตู้อะนะงินงินอูเอ่ออิคาคุ ลูเคียจังมา ตัวใหม่นะตัวใหม่ตัวใหม่ซีรีส์ถือร่มนะถือร่มถือร่มตัวละครเทศกาลจงมา ตัวใหม่ตัวใหม่ตัวใหม่ๆ แม่งเลยอูคีสองตัวกวนตีนกวนตีน โอ้โห คือตัวละครในกาชาแม่งมีโคตรเยอะออกอูคีสองตัว โคตรกวนตีน คือเปิดกาชาหาตัวใหม่นะไม่ใช่หาคอนเทนต์นะ อะไรวะ คือตัวละครในกาชามันเยอะแยะแม่งเหมือนเปิดไอดีหลักเลยเว้ยไอดีหลักผมเปิดช่วงของอ่าเจ็ดปีใช่ไหมหรือแปดปีวันที่ผ่านมา แม่งได้ตัวละครหลังตู้ซ้ำสองตัวโอ้โหอย่างงี้เลยอ่ะกูจะบ้าตายดู เขาบอกเลยเหอะคือแบบอะไรอ่ะตัวละครในกาชามันมีโคตรเยอะออกอุคิมาสองตัวโอ้โหดวงตูมัน อัปรีชิบหาย กดไลค์กดแชร์กดตามเพื่อกำลังใจให้ผมนะครับ ไอ้โคตรเศร้าเลย สวัสดีครับ